สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยกันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบและติดตามความคืบหน้า ไม่ว่าจะเป็นในนโยบายการศึกษาตลอดชีวิต หรือว่าโครงการม หก แปด เดือนค่ะ ของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือสำนักงานกศนนั่นเอง ว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในแนวปฏิบัติ แล้วก็ทางด้านนโยบาย ให้เป็นรูปธรรมอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันได้กับ อี ที วี Max Report เลยค่ะ
โดยในข้อเจ็ดเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยก็มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผู้ไม่รู้หนังสือ ซึ่งสำนักงานกศนก็ได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ โดยกำหนดว่า <coughs> ให้ทำการ ทำแบบสอบถาม หาผู้ไม่รู้หนังสือทั้งหมดทั้งประเทศในเท่าไหร่ ซึ่งปีห้าสี่เนี่ยนะฮะสำนักงานสถิติบอกว่ามีผู้ไม่รู้หนังสืออยู่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ใดบ้าง นะฮะพอมีนโยบายตรงนี้มาเนี่ยสำนักงานกศนก็เลยมองว่า ต้องทำแบบสอบถาม ทุกคนในประเทศไทย ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีจนถึง อายุ ห้าสิบเก้า ปี และ สอบถามทั้งหมดทุกคนตั้งแต่ สิบห้า ปีถึงมีชีวิตอยู่ แต่ที่บอกว่า สิบห้า ปีถึง ห้าสิบเก้า นั้นแสดงว่า หลังจากได้ข้อมูลมาแล้วเราก็จะทำการวัด ระดับ ของผู้ไม่รู้หนังสือว่าอยู่ระดับใด แต่เราจะวัดระดับเฉพาะ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า เท่านั้น แต่เราก็จะรู้ว่าคนทั้งประเทศเนี่ยที่อ่านหนังสือไม่ออกเลยเนี่ย กี่คนกี่เปอร์เซ็นต์อย่างแท้จริงเนี่ย ก็น่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยรู้แล้ว นะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยแบบสอบถามเนี่ยลงไปแล้วลงไปถึงพื้นที่ นะครับ แล้วเราก็มอบหมายให้กศนตำบลทุกตำบลเนี่ย เก็บแบบสอบถามแบบละเอียดเลย โดยเฉพาะ ให้ถามทุกคนในหมู่บ้าน บ้านนั้นมีหนึ่งหลังคาเรือนเนี่ยมีคนอยู่เจ็ดคน ก็จะมีแบบสอบถามทั้งเจ็ดใบ ไม่ได้หมายความว่าแบบเดียวเนี่ยถามทั้งหลังคานั้น หลังคานั้นนะแต่หมายความว่าหลังคานั้นมีกี่คนก็ถามทุกคน ถามความต้องการ ผู้ไม่รู้หนังสือ ถามว่าอ่านออกระดับไหน แล้วจบประถม จบมต้น หรือจบมปลาย แล้วจบมปลายแล้วอยากเรียนต่ออะไร อยากเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อยากเรียนภาษาอะไร อยากเรียนอาชีพอะไรนะฮะ เราจะถามรายละเอียดทั้งหมด เรียกว่าเป็นข้อมูลในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือเรียกว่าการจัดการศึกษาตลอดชีวิตอย่างแท้จริง นะ หลักวันนี้เรื่องเรียนเรื่องผู้ไม่รู้หนังสือนี่จะต้องรู้หนังสือในสิ้นปีห้าเจ็ด ฉะนั้นสำนักงานกศนก็จะรู้แล้วก็จะจัดครูอาสา ครูกศนตำบล ครูสรช ทั้งสามครูเนี่ย นะฮะทั้งสามประเภทเนี่ย มีครูอยู่กี่คน สมมติว่ามีเด็ก มีคนไม่รู้หนังสือทั้งหมดเนี่ยในตำบลในอำเภอนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยคน และมีมีครูทั้งสามประเภทเนี่ยอยู่สิบคน ก็แบ่งกันไปคนละสิบแล้วใครจะไปสอนอยู่ที่บ้านไหนตำบลไหนตำบลไหนเนี่ยนะก็แบ่งกันไปนะฮะ ให้และสำนักงานกศนก็ออก ขออนุมัติบอร์ดชาติไปเมื่อวันที่ หก อนุมัติทำหลักสูตร การศึกษาแบบเบ็ดเสร็จคือหลักสูตรแบบอ่านออกเขียนได้นะฮะคิดวิเคราะห์ได้นะครับ ก็บอร์ดชาติได้อนุมัติแล้วนะฮะสำนักงานกศนก็จะเอาขึ้นเว็บไซต์ ของกรม แล้วก็ให้ครูทุกคนเนี่ยโหลด เอาแบบหรือ ไปจ้างเขาพิมพ์หรือ มีสำนักพิมพ์ใดที่นำแบบ หนังสือแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยไปพิมพ์ก็สามารถซื้อได้นะฮะเราไม่ได้ระบุว่าต้องพิมพ์ ต้องซื้อนะฮะเพราะเราถือว่าเป็นการค้าเสรีในเรื่องสื่อ การเรียนการสอน ก็ให้โอกาสทุกสำนัก จำหน่ายได้ นะฮะแล้วก็ ให้โอกาสกศนอำเภอเป็นผู้จัดหาซึ่งสำนักงานกศนระดับกรมเนี่ยนะฮะมีหน้าที่ออกแบบสื่อออกแบบหนังสือให้มีคุณภาพ นะครับเพื่อที่จะไปเรียนไปให้ผู้เรียนผู้สอนเนี่ยมีแบบ เรียนเพื่อที่จะสอนให้อ่านออกเขียนได้นะฮะก็คิดว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย สิ้นปีนะฮะ ในปีงบประมาณนี้เนี่ย เราจะดำเนินการผู้ไม่รู้หนังสือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ สำนักงานกศนก็จะมีโครงการอีกโครงการหนึ่งคือโครงการเทียบระดับการศึกษาขั้นสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะฮะโดย เปิดรับสมัครสำหรับเทอมนี้นะฮะเปิดรับสมัครสิ้นสุดเดือนนี้ฮะสิ้นสุดเดือน มกรา นะฮะ รับสมัครเดือนธันวา และเดือนมกราพอสิ้นเดือนธันมกราเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะปิดรับสมัคร แล้วก็จะกำหนดวันสอบสอบสองครั้งฮะ สอบของกศนเนี่ยสองครั้งต่อปี และก็สอบของสตสหนึ่งครั้งต่อปี เราก็จะเอาคะแนนของสตส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนของกศนที่สอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วเนี่ย ถ้าคะแนนไม่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบ คะแนนเนี่ย นะฮะของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะไม่ผ่าน แล้วก็จะไปบวกภาคปฏิบัติอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะสตส ยี่สิบ กศน ห้าสิบ ภาคปฏิบัติ สามสิบ เป็นร้อยถ้าคะแนนรวมแล้วไม่ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่จบในวิชานั้น นะฉะนั้น <coughs> คนที่จะมาเทียบระดับ การศึกษาขั้นสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย นะครับ จะต้อง สอบผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะเข้าค่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตอีก สามสิบ ชั่วโมง ก็คือ สามวันสองคืน ถึงจะได้รับวุฒิ สูงสุดก็คือมหก นะฮะ นี่คือ อที่ผ่านมาของปีที่แล้ว เราก็สอบไปแล้วสองครั้ง นะฮะครั้งแรกมีคนผ่าน สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน จากที่สมัครทั้งหมดนี่ เก้าหมื่น คน นะฮะ จะเห็นได้ว่าการเทียบระดับเนี่ยมีคุณภาพแน่นอน เพราะเราเกณฑ์ภาคปฏิบัติน้อยกว่าภาคทฤษฎีมากเลย ภาคปฏิบัติแค่ สามสิบ ภาคทฤษฎี เจ็ดสิบ แล้วคนที่เข้ามาวัดผลคือสตส เนี่ย ฉะนั้นเรายืนยันว่าการเทียบระดับของกศนเนี่ยมีคุณภาพ แล้วก็เชื่อว่า หลายคนก็ต่อว่าสมัครเรียนเยอะแยะ แล้วทำไมผ่านแค่นิดเดียว ผ่านสมัครเทียบระดับ เขาก็โอดควรมาว่าทำไมข้อสอบยากจังทำไมเขาสอบไม่ผ่านเยอะแยะ ผมก็บอกว่า นี่แหละคือหลัก การเทียบระดับคุณต้องรู้จริงเก่งจริง เป็นการศึกษาด้วยตนเองจริงๆ เขาเรียกการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยนะฮะ ถ้ามีประสบการณ์แล้วถึงจะผ่าน แต่ถ้าไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยตกก็คือตก เดี๋ยวต่อไปจะบอกว่าอยากได้วุฒิม หก ไม่ยาก ไปเทียบกับกศนเดินผ่านก็จบ แต่อันนี้พิสูจน์ให้เห็นได้ว่าโครงการนี้นี่เป็นโครงการเทียบระดับการศึกษาขั้นสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถึงจะเป็นนโยบายของรัฐบาล แต่รัฐบาลก็ไม่ได้มุ่งหมายที่จะมาแจกวุฒิม หก ให้กับพี่น้องประชาชน แต่มุ่งหมายให้พี่น้องประชาชนที่มีประสบการณ์ มีความรู้ มีทักษะ นะฮะ สามารถเอาประสบการณ์นั้นมาเทียบได้ เขาก็สามารถที่จะจบม หก ได้ ตามหลักสูตรของกศน แล้วก็สามารถไปเรียนต่อได้ทุกมหาลัย และเรียนต่อได้ทั้งต่างประเทศได้ด้วย นั่นคือวุฒิที่มีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเทียบเท่ากับการศึกษาแบบของกศน คือการเรียนการสอนแบบกศน ที่เรียนม หก สองปี มต้น สองปี มปลาย สองปี และประถม สองปีนะครับ ก็เชื่อว่า อันนั้นเรียนสองปี แต่อันนี้นี่ แค่สมัครแล้วก็ไปอ่านเองแล้วมาสอบเอง แสดงว่าคุณต้องค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองจริงๆ คุณถึงจะจบ ไม่ใช่ว่ามาสมัครแล้วจบ แต่การสมัครก็ต้องเสียตังค์นะฮะ รัฐบาลเองออกให้ สามพัน นักศึกษาต้องออกเอง พันห้าร้อย เงิน พันห้าร้อย ก็เป็นเงินที่ ไปจ้างที่ปรึกษาในการที่จะดำเนินการกิจกรรม ไม่ว่าจะภาคปฏิบัติภาคทฤษฎีหรือการติวเตอร์นะฮะ เพื่อที่จะให้สอบให้ผ่าน สอบซ่อมได้ สองครั้ง ฮะสมัครครั้งหนึ่งเนี่ยสอบซ่อมได้สองครั้ง ถ้าสอบครบของครั้งยังไม่ครบเก้าวิชา ก็สามารถสมัครรอบต่อไปได้ แล้วก็สอบเก็บสะสมไว้ได้ถึงห้าปี ในเก้าวิชานั้นน่ะสมมติคุณผ่านเจ็ดวิชาคุณตกสอง คุณก็สามารถเก็บเจ็ดวิชานี้ แล้วคุณก็ไปสมัครรอบหน้า แล้วก็ไปลงทะเบียนแล้วเสร็จแล้วคุณก็ไปอ่านหนังสือเพิ่มเติม คุณตกตรงไหนตอนไหนวรรคไหน หรือตกบทที่เท่าไหร่ นะฮะคุณรู้ดีว่าทำไมคุณไม่เข้าอ่านหนังสือแล้วคุณตอบไม่ได้เพราะคุณไม่ได้อ่านบทไหน คุณก็ไปติวเพิ่ม คุณก็ไปหาความรู้เพิ่ม แล้วคุณก็ไปสอบใหม่ ฉะนั้นในเจ็ดวิชาที่คุณได้มาแล้วไม่ได้เสียทิ้ง เก็บรักษาไว้ได้ถึงห้าปีฮะ ผมถือว่า พิสูจน์ให้เห็นว่าการเทียบระดับเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ถึงชื่อเดิมจะชื่อม หก แปดเดือน แต่ก็เป็นชื่อที่ สามารถทำให้คนเนี่ยสนใจ นะม หก จบภายในแปดเดือนเนี่ย แต่ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านก็เห็นว่าเป็นชื่อที่เหมือนไม่มีคุณภาพ ท่านก็อยากให้เปลี่ยน ผมก็เปลี่ยนโดยใช้ ชื่อตามกฎกระทรวงเลยฮะ ไม่ได้มานั่งคิดเองนะฮะ กฎกระทรวงจะต้องผ่านกฤษฎีกานะครับ แล้วก็เอามาประกาศเป็นกฎกระทรวง กฎกระทรวงเขียนว่าเทียบระดับการศึกษาขั้นสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน เราก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อนี้นะฮะ แต่ชื่อเดิมก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่มีคุณภาพ แต่เป็นชื่อเหมือนโปรโมทอะนะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าสำนักงานกศนเนี่ยนะครับ ได้สอนปวชมาแล้วสิบปีแล้วนะครับ จริงๆกศนเนี่ยนะฮะ เรารับสมัครผู้ที่มีงานทำอยู่แล้ว มาเพิ่มวุฒิปวชคือสายอาชีพ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ท่านได้กำหนดชัดเจนว่า เพิ่มสัดส่วนผู้ที่จบอาชีวศึกษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สายสามัญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำนักงานกศนก็มองว่าเรามีส่วนร่วม โดยเฉพาะสำนักงานกศนวันนี้มีนักศึกษาสายสามัญ อยู่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน นะฮะ แต่มีนักศึกษาสายอาชีพเพียง สามหมื่น คน ก็คือปวช นะ เพียง สามหมื่น คน เราเองก็เห็นว่าเป็นนโยบายที่ดี เป็นความต้องการของประเทศ นะฮะ สำนักงานกศนก็นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ สนับสนุนนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยสั่งการ ให้ ทุกจังหวัด เพิ่มจำนวนห้องเรียนของปวช ขึ้นอีกจังหวัดละหนึ่งห้อง นะ ก็คือห้องหนึ่งสี่สิบไม่เกินสี่สิบห้าคน นะ อันนี้ก็กำหนด สนองนโยบายเพื่อให้มีผู้ที่จบสายอาชีพ หลังจากจบปวชเราแล้วก็จะไปต่อปวสที่ ของอาชีวศึกษา เป็นการสนับสนุนส่งเสริม การให้คนมาเรียนสายอาชีพมากขึ้น ค่าเฉลี่ยในอนาคตก็จะดีขึ้น ที่ผ่านๆมาเนี่ย ทำไมเราถึงต้องสอนปวช เรายืนยันว่า ประชาชนเรียกร้อง เพราะเขาทำงานในโรงงานอยู่แล้ว แต่เขาไม่มีวุฒิสายอาชีพ การได้รับค่าตอบแทนก็ต่ำ เราเองก็ได้รับสมัครโดยกำหนดชัดเจนว่าคุณต้องมีงานทำมาแล้ว สาม ปี นะฮะ อยู่ในสถานประกอบการ ฉะนั้นคนที่จบจากกศน ปวชเนี่ย จบแล้วเนี่ยมีงานทำทุกคน เพราะทุกคนมี มีงานอยู่แล้ว นะฮะ เพียงแต่มาเพิ่มวุฒิการศึกษา และก็ฝึกปฏิบัติจริงในโรงงานนั้นๆ หลังจากจบเขาก็ทำงานต่อเนื่องไปเลย นะ แต่เขาสามารถที่เอาวุฒิปวชนั้นไปปรับระดับขั้นเงินเดือนของเขา เขาก็จะมีค่าตอบแทนที่สูงขึ้นกว่าที่เขาไม่มีวุฒิการศึกษา